สวัสดีครับเพื่อน Socialcam ครับ เอ้าฝนหยุด <laughs> กำลังจะเอาว่าขอนแก่นฝนตกแล้วปรากฏ
แรงมาก
แรงมากเลยเหรอ
แต่ตอนนี้
แต่
หยุดแล้ว
หยุดแล้วเพราะลงอุโมงค์ขอนแก่น ใช่ไหม
เอามโนอีกแล้วฝนแม่
ฝน ฝนมโนมาก หยุดแล้วครับ ฟ้าแจ่มใส โอ เอ็ม จี <laughs> ก็จะว่าฝนตก อยู่ดีก็หยุดดูดูที่หน้าปัดรถเออกระจกรถยัง เป็นน้ำเกาะปริมๆอยู่เลย โอเคครับ เมื่อกี้จะไปดูหนังกันที่โลตัสแต่ เขาไม่ขายบัตรให้เขาบอกว่าไฟดับ
ก็เลยต้องกลับรถมาบ้าน
ก็จะกลับมาบ้านบ้านเราถึงแล้ว นี่ ที่ไหนอะ อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่เห็นป้ายเห็นป้าย่บ้านเรา
นี เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นครับ บ๊ายบาย